สวัสดีทุกท่านครับ เรามาดูภาพของวงรอบดาวพฤหัสบดีในปี 2015 กับ 2016 กันต่อนะครับ ที่เลข 8 กับเลข 9 นะครับ นี่ครับผมเลข 8 กับเลข 9 นะครับ เลข 8 ครับผมเป็นวงรอบของดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในเรือนชะตาที่เป็นเลขคู่นะครับ จากภาพนี้นะครับ จากภาพนี้ท่านจะเห็นวงรอบจานจากราศีนะครับ เลข 8 โคจรอยู่ในเรือนชะตาที่เป็นเลขคู่ทำให้เทรนของดาวของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นเทรนลงนะครับในปี 2015 ลงมากว่า 22.10% นะครับหรือลงมาประมาณ 8,000 ถึง 9,000 ล้านบาทเลยนะครับแหม 8,000 ถึง 9,000 ล้านบาทนี่เป็นเงินของใครครับผมอาจจะเป็นเงินของท่าน ใดท่านหนึ่งก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นเงินของท่านก็ได้นะครับที่หมดตัวไปในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับในเลข 8 ครับผมท่านลองดูนะครับเลข 8 นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เข้าไปซื้อดัชนีที่ 1597 นะครับลงมาจนถึง 1244 ที่ตำแหน่งH นะครับ ลองคิดดูนะครับดัชนีลงมาเนี่ยประมาณ 4-5 อันดับเลยนะครับลงมาตุบๆๆๆเลยนะครับถามว่าในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบอกว่าให้เตรียม เงินสำรองไว้ซื้อ 3 ระดับนะครับลงมาซื้อเพิ่ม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 นะครับผมว่าประมาณ 3 ระดับนี่ก็หมดตัวแล้วครับไม่ต้องลงมา ถึง 1244 แล้วครับก็ขายทิ้งหมดตัวกันไปแล้วนะครับนี่ครับคือเหตุผลที่ว่าท่านคำนวณวงรอบของดาวพฤหัสบดี ไม่ได้เนี่ยท่านลำบากครับผมท่านลำบากนะครับท่านไม่รู้ว่าวันไหนจะขึ้นวันไหนจะลงจะขึ้นจากวันไหนถึงวันไหนจะลงจากหรือว่าอะไรต่างๆนะครับท่านไม่รู้เลยครับผมท่านดูลองดูเลข9นะครับเลข9เป็นเทรนขึ้นในปี 2016 นะครับตลาดขึ้นมา 23.95% แล้วครับผมก็ขึ้นมาประมาณ 9,000 ล้านบาทนะครับ 9,000 ล้านบาทเนี่ยแหมใครได้เงินก้อนนี้ไปก็ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเลยนะครับ 9,000 ล้านบาทครับผมดัชนีขึ้นมาที่ตำแหน่ง J นะครับท่านดูนะครับตำแหน่ง J นะครับขึ้นมาที่ 1542 ครับผม 1542 มันยังขึ้นไปต่อนะครับท่านสังเกตนะครับผมเขียนตำแหน่ง J ไว้ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2017 นะครับแสดงว่าตำแหน่ง H 7 มกราคม 2016 จะขึ้นไปถึงตำแหน่ง J 5 กุมภาพันธ์ 2017 นะครับ ดัชนีที่ตำแหน่ง J ที่ผมเขียนไว้ตอนนี้ 1542 นะครับวันที่ผมโพสต์ในเพจนะครับวันที่ผมโพสต์ในเพจนะครับเป็นวันที่ 31 ธันวาคมครับผม 31 ธันวาคม 2016 นะครับ 2016 นะครับในขณะที่ผมโพสต์เนี่ยผมบอกว่าตำแหน่ง H ไปถึง J เนี่ยตลาดยังขึ้นไปถึง 5 กุมภาพันธ์นะครับผมโพสต์ก่อนเหตุการณ์ที่จะไปจบลงที่ตำแหน่ง J 1 เดือนเต็มเลยนะครับดัชนีขึ้นไปจบที่ตำแหน่ง J 1585 ครับผมยังขึ้นไปต่อถึงตำแหน่งนั้นหลังจากนั้นก็ตลาดก็ drop ลงมาครับผม drop ลงมานี่แหละครับคือความสุดยอดของวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนที่สามารถคำนวณวันที่ขึ้นวันที่ลงได้จากตำแหน่งไหนไปหาตำแหน่งไหนได้แม่นยำเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย 5 กุมภาพันธ์ drop ลงมาแล้วก็ขึ้นต่อในช่วง 10 มีนาคมจนถึง 21 เมษายนครับผมเนี่ยครับคือการล่วงรู้อนาคต ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนครับผมมีเสน่ห์ก็ตรงนี้ครับมีความสุดยอดด้วยมีความสุดยอดกว่าเทคนิคและ fundamental ครับเพราะว่าผมได้อยู่วงการนี้มา 23 ปีได้เห็นนักลงทุนทุกระดับได้เห็นทุกสาขาวิชาแล้ว มีสมรรถนะ ค่อนข้างเดา ไปสูงนะครับผม ถูกต้องก็อย่างมากก็ 10-20% เท่านั้นแหละครับ ยกเว้นโหราศาสตร์ยูเรเนียนครับที่สามารถคำนวณเวลาขึ้นและลงของตลาดหุ้นไทยและหุ้นทุกตัวได้นะครับ